ดูดูไปบรรยากาศแบบนี้ก็เหมือน meeting เหมือนกันเนอะทุกคน คือมาเล่นกับพี่ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนแสบมากทุกคน สงสารพี่ เอฟ ซี เลยอะ แต่พี่ เอฟ ซี เขาก็เล่นด้วยไง น่ารัก เล่นกับน้องๆ ไอ้น้องก็ไม่ปราณีพี่เลยค่ะ ไม่ปราณีแม่เลยค่ะ คือแบบอุปกรณ์ได้ปุ๊บหันหน้าละเลงกันเลยทีเดียวเชียว ไม่มีการไว้มือ ไม่มีการปราณี คือแบบน่ารักจริงๆ คอนวันนี้สนุกมาก แสบทุกคนบอกเลยแสบทุกคน เวลาเขามาอยู่ด้วยกันมันน่ารักแบบนี้ทุกคน ทั้งแก๊งเขาอะอยากให้แบบเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ที่เวลาเขามาคอนเสิร์ตด้วยกัน ดูสิความแสบเขาอะทุกคน ดูความแสบเขา อืม คือไม่มีใครห้ามใครอะคือเธอทำฉันทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย แสบจริงๆ แสบมาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝั่งฝั่งน้องโจมั่งน้องโจไม่ต้องไปช่วยเขาลูกไม่ต้องไปช่วยเขา
อ่ะคนถัดมา เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังเติมกันไม่เลิก เดี๋ยวทำไมต้องเรียกคุณธนดลไปช่วยกัน
เอออ่ะน้องโจมั่งน้องโจมั่งน้องโจสไตล์การแต่งหน้า
อ่ะ
artist artist
ครับ ผมว่าเวลามันน้อยไปนะฮะผมทาลิปยังไม่เสร็จเลยเนี่ย <laughs> ใช่แต่แต่ผมมีกิมมิกไง เนี่ย
อะกิมมิกยังไงลูก
สวยเลย
อ
เนี่ยเห็นไหม
๋อ
เนี่ยสองข้างสวยเลย
สวยยะหนู สวยยะหนู
เพราะว่าโครงหน้าพี่เขาดีอยู่แล้ว เนี่ย ใช่ เอาเรื่องมัดผม
คิวไม่โกง คิวไม่โกง หน้าข่าวไม่พอ อ่าช่วยกันเติม
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีตาสามด้วยเหรอคะ <laughs> โอ้ยพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาน้องนุกมั่งนุก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณออฟเดี๋ยวเดี๋ยว
มีสักหลังด้วย เป็นรูปอะไรคะมังกรเหรอคะหรือไส้เดือน <laughs> เอามาเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องนุกมั่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ของน้องนุ๊กหน่อย
นุกเออนุกมั่ง
น้องนุ๊กครับ
นุกบอกว่า เสร็จกูแล้วคราวนี้ชอบของชอบเลยใช่ไหม
มาค่ะ
อ่ะนุกนุกมาค่ะมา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 
มาค่ะน้องนุกครับ
โอ้โห
ไหน น้องนุกครับไหนมาบรรยายนิดนึงลูก
ยันห้าแถว อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคาถาคืออะไรรักกูหลงกูหรือกูรักกูหลงกูรักกูหลงคะ เอาหันโอ
โอเคเดี๋ยวเรามามาดูของน้องนุกกันก่อนว่า
้
reference ในการแต่งหน้าของน้องนุกเนี่ยคืออะไร
เออ อ่ามามา
อ่ะ
นุกเอ้ยนุกพอแล้วล่ะ
ไอออฟมันทำของผมเละแล้วครับ
<laughs> เอามาเดี๋ยว
จากที่แรกเป็นผู้หญิงหน้าแดงสวยๆครับ
กลายเป็นอะไรคะ
ดูไอออฟมันทำสิครับ
คุณยายวรนาถ
ต้องขาวต้องต้องสวยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเคยืนยืนคู่เอาพอแล้วไปเอ้ยไปเอ้ยสงสารพี่เขา
อะไรก็ไม่รู้
เนี่ยน้ำตาซึมเลยไป น้ำตาซึมเลยเนี่ย พอแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยืนคู่กันนะคะเดี๋ยวให้กอดคนละที
ครับ ครับ
เออ อ่าให้กอดคนละที เอ้ยเออสุดยอดเออ เออ ด้วยนะคะ เป็นของพรีเมียมนะคะไม่มีที่ไหนมีแต่ที่ร้านเฟรนเฟสที่เดียวเดี๋ยวน้องเซ็นค่ะ อ่าให้ลายเซ็นก่อน อ่าเดี๋ยวให้น้องเซ็นก่อน นะคะเดี๋ยวเราจะได้เป็นของที่ระลึก มาเดี๋ยวหมากแบ่งมาทางนี้บ้างก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องปายเซ็นอ่า ไม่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 พี่พูดเล่น <laughs> อ่านะคะเดี๋ยว อ่าโอเค เดี๋ยว อ่าน้องปายค่ะน้องปายเซ็นค่ะน้องปาย น้องปายน้องปายขูดหน่อยดิว่าเลขหวยหวยงวดนี้ออกอะไร ขูดหน่อยขูดหน่อย โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวมอบให้กับน้องนะคะ อ้าว อ่า เดี๋ยวให้น้องๆมอบให้เป็นของที่ระลึกนะคะ ให้กับจิกกีของเรานะคะ อ่า